ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยบิ๊กโจ๊กนะฮะเขาบอกว่าระยะนี้เนี่ยโอ้โหในโชว์ผลงานเนี่ยกระหึ่มเลยนะครับเมื่อวานนี้ไปเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าได้ส่งกำลังไปทลายแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งเนี่ยครับเนี่ย ขากามเป็นชาวจีน นะครับเนี่ยเปิดการขากามและก็ขายให้กับแฟนๆว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
จะคล้ายๆกับโอลิแฟนหรือเปล่าไม่ทราบนี่แถลงเลยเมื่อวานนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปที่เชียงใหม่นะฮะเนื่องจากว่าได้ทราบว่ามีการไปจับกุมนะครับคนที่ไปก่อเหตุไลฟ์ประเภทที่ค้ากามขายว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะโดยเฉพาะแก๊งชาวจีนที่เข้าไปเช่าสถานที่ในจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดชลบุรีและก็ล่อลวงเด็กสาวชาวไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กชาวเขาเนี่ยมาไลฟ์มีการเพศสัมพันธ์คือไลฟ์การเพศสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆของจีนและก็เก็บเงินเข้าชมครั้งละ35
อืม
บาทชมได้15 นาที
ครับ
และก็ต้องบอกว่าเนี่ยต้องมีผู้ชมเนี่ยเกิน 300,000 คนถึงจะเปิดการแสดงได้นี่เป็นเงื่อนไขของเขาไง
โอ้โห มหาศาล
มหาศาลรายได้มหาศาลเลยนะครับมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อเนี่ย19
ครับ
คนส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเด็กและก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะแต่ว่ามีเด็กต่ำกว่า18 ปีถึง9 คนนะอันนี้เขาเรียกว่าในขากามแน่ๆว่าอย่างนั้นแล้วก็ได้ไปติดตามจับกลุ่ม2สาวจีนคนแรกชื่อว่าสาวลีน่าคนที่2ชื่อว่าสาวโมโม่นี่นะฮะเป็นหัวหน้าแก๊งและก็ผู้ร่วมขบวนการชาวไทยอีก3คนทำหน้าที่ในการเป็นผู้ช่วยในการเป็นล่ามและก็พากย์เสียงขณะที่ไปถ่ายทำอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเคยไปทลายแก๊งลักษณะนี้มาแล้วที่เชียงรายเมื่อ6เดือนก่อนซึ่งก็พบเด็กสาวชาวไทยและก็เด็กสาวชาวสปป.ลาวนะครับเนี่ยตกเป็นเหยื่อ30คนและก็ขยายผลต่อมาและก็พบว่าแก๊งนี้นะครับเป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยทำลักษณะนี้อยู่ในเขตหลายจังหวัดเลยนะเชียงใหม่เชียงรายต่างๆเนี่ยลามมาที่ชลบุรีด้วย
อืม ครับ
นอกจากนี้นะครับเขาบอกว่านี่นะ ได้จับกลุ่มนายหน้าสาวชาวเมียนมาอีกคนหนึ่งชื่อว่านางเกียงคำอายุ35 ปี ไปจับได้ที่แม่ริมเชียงใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สามารถช่วยเหลือหญิงชาวเมียนมาได้มาอีก5คนเนื่องจากว่าถูกพาไปขายบริการทางเพศโดยเสนอขายผ่านทางทวิตเตอร์ด้วยว่าอย่างนั้นเป็นเรียกว่าเป็นแก๊งใหญ่เลย
อืม
บิ๊กโจ๊กนี่บอกว่าทั้งสองคดีเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการค้ามนุษย์และก็การหากินของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเช่นเดียวกับกลุ่มจีนสีเทาเครือข่ายของนายตู้ห่าวที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้แล้วก็ได้จัดการกับผู้ต้องหาได้เกือบทั้งหมดหมายความว่าควบคุมตัวมาได้นะนอกจากนี้ก็จะไปเร่งดำเนินการกับเจ้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ให้การสนับสนุนกลุ่มพวกนี้โดยเฉพาะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบางส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจนะครับซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดว่าอย่างนั้น
อา
ทีนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กยังบอกในตอนท้ายบอกว่าแก๊งอาชญากรชาวจีนส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ตั้งฐานอยู่ในเขตกัมพูชา และก็ถูกกัมพูชาในกวาดล้างอย่างหนักก็เลยเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศไทยว่าอย่างนั้นซึ่งหากว่าอำนาจรัฐอ่อนแอเนี่ยก็จะกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรข้ามชาติทั้งยาเสพติดทั้งการพนันและก็การค้ามนุษย์ด้วย
ครับ
มาที่ปัญหาเรื่องของการใช้บริการแท็กซี่นะคะ มีคนเรียกแท็กซี่แถวๆตรงข้ามห้างพันทิพย์ที่ประตูน้ำไปกัน 4 คนหนึ่งในนั้นมีต่างชาติทันทีที่แท็กซี่เห็นต่างชาติ
อืม
นี่คือคนไทยเอามาโพสต์นะ ทันทีที่เขาเห็นว่าเรามีต่างชาติขึ้นมาปุ๊บบอกขอแบบคิดราคาเหมาเลย ไม่กดมิเตอร์ อ้าวพี่กดใครทำไมทำแบบนี้ได้เหรอ ลองดูคลิปหน่อยนะคะ
เขาว่าอะไร เขาบอก เอากระเป๋า เอากระเป๋างั้นเปิดตูดค่ะ เป็นเพราะอะไรฝรั่งทำไมถึงไม่ไปอ่ะ ใช่เหรอ แถวไหนคะ มันเป็นกฎของใครคะ
นี่ค่ะ คือคนที่ใช้บริการเนี่ยนะคะ เธอบอกว่าเรียกก็ยาก เรียกแล้วก็ไม่มีใครรับ พอบทจะรับก็เจอคันที่จะมาคิดราคาเหมา เพราะเห็นว่าเราเนี่ยมีฝรั่งต่างชาติมาด้วย1คน แค่นี้เหรอ แล้วถามว่าทำไมถึงคิดราคาเหมาแบบนี้ ก็บอกว่าโอ้ยย่านนี้เขาไม่ต้องใช้มิเตอร์กันหรอก ผู้โดยสารยังต้องถามกลับเลยนี่กฎของใครคะที่ไม่ต้องกดมิเตอร์ เลยตัดสินใจลงจากรถแล้วเอาของออกจากท้ายแท็กซี่แล้วก็เลยได้เห็นทะเบียนแท็กซี่นะคะมม้าโดชดา 5044 กรุงเทพมหานคร แล้วหลังจากนั้นผู้โดยสารก็เรียกใช้ผ่านแอปพลิเคชันแทนนะคะ
ครับ
พอโพสต์ไปก็มีหลายคอมเมนต์มา พูดคุยนะคะ ก็บอกว่าโดนเหมือนกันวันก่อนก็โดนแถวเซ็นทรัลชิดลม คนขับแท็กซี่บอกอุ้ยแถวนี้กลับรถยากรถติดไม่กดมิเตอร์แล้วกัน
อืม
2 กิโลเมตรโดนไป 300 บาท หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าขนส่งจัดการหน่อยค่ะจัดการหน่อยครับ ทะเบียนรถชัดเจนนะคะใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ร้องเรียนได้ที่สายด่วนขนส่งนะคะ
ครับ
1584